ระบบการขนส่งท่อเนี่ยก็คือการนำผลิตภัณฑ์จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง อิงจากการ research มูลค่าเรื่องของระบบการขนส่งเนี่ยอยู่ประมาณ 43,000 ล้าน เพราะฉะนั้นกระบวนการขนส่งโดยใช้ท่อลำเลียง จะเป็นวิธีการขนส่งที่มากที่สุดในโลกใบนี้ DEXON เนี่ยเขาก่อตั้งธุรกิจมาเมื่อปี 1996 ในวันนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบระบบท่อ เราให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบทางวิศวกรรม ต่อมาเนี่ยก็มีเรื่องของการพัฒนาธุรกิจเพิ่มเติม มีเรื่องของ get requirement จากลูกค้าในปี 1999 ก็จะมีบริษัท Total ของฝรั่งเศส ปัจจุบันก็คือ PTTEP ณ วันนั้นเนี่ยเขามีการ request ติดต่อเข้ามาว่าอุปกรณ์ระบบท่อที่มีทาง DEXON สามารถให้บริการตรวจสอบได้ไหม อันนี้คือจุดตั้งต้นในการที่ทาง DEXON หันกลับเข้ามาค้นคว้าวิจัย เกี่ยวกับเรื่องของระบบการตรวจสอบระบบท่อ จนกระทั่งเราเห็นถึงโอกาสนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของการก่อตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนา ของ DEXON ขึ้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง เราจะได้รับการติดต่อ requirement จากลูกค้ามาเรื่อยๆ ด้วยโจทย์ใหม่ๆ ตลอดเวลา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประเภทของรายได้ มันเกิดตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ หมายความว่าเมื่อ owner pipeline มีโครงการที่จะก่อสร้างท่อ เขาก็จะมีเรื่องของการว่าจ้าง contractor เข้ามาทำ pipeline construction ก่อนที่ pipeline construction เนี่ยจะถูก deliver กลับไปให้ทางเจ้าของ เอาไป operate ใช้งานจริง ต้องเชิญเราเข้าไปตรวจสอบก่อน ว่าท่อที่ถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์ไหม หลังจากนั้นเนี่ยท่อถูก deliver ส่งไปให้ทาง owner pipeline ใช้งาน owner pipeline ก็จะต้องติดต่อกลับเข้ามาเหมือนกันว่าตาม regulation เขาต้องการตรวจสอบท่อทุกๆ รอบระยะเวลาเท่าไหร่ จนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของการตรวจสอบท่อเลย ก่อนที่จะปลดประจำการการใช้งาน เขาก็ต้อง require เรื่องของการตรวจสอบอีกเช่นกัน ว่าท่อเนี่ยมันมีคุณสมบัติณวันนี้เป็นยังไง มีสารเคมีตกค้างเยอะไหม มันก็จะอยู่ในกระบวนการที่ผ่านการทดสอบตรวจสอบจากทาง DEXON อยู่ตลอดเวลา โอกาสในการเติบโตในธุรกิจให้บริการตรวจสอบต่างประเทศเยอะมาก ด้วย มูลค่าตลาด pipeline แล้วก็จำนวนท่อที่เป็นท่อลำเลียงทั้งหมดในโลกใบนี้ค่ะ เยอะที่สุดที่อเมริการองลงมาอยู่ที่ยุโรป เพราะฉะนั้นตลาด 2 ตลาดนี้คือตลาดหลัก ที่เป็นโอกาสที่จะทำให้ DEXON เนี่ยเข้าไปขยายโอกาสการเติบโตได้ ประเด็นแรก ผู้ให้บริการประเภทนี้ในโลกใบนี้มีไม่เยอะ ประเด็นที่ 2จำนวนท่อ pipeline ในโลกมีเยอะมาก เพราะฉะนั้น demand ที่ต้องการอุปกรณ์ไปตรวจสอบ เยอะมาก กลับเข้ามาที่คำถามที่บอกว่าเราเป็นบริษัทในประเทศไทยจะไปตีตลาดต่างประเทศ เราจะสู้เขาได้ยังไง มันจะต้องบิงไปเรื่องของนวัตกรรมเด่น ศูนย์วิจัยของ DEXON เรามี in-house นะคะที่เป็น Research Development วัตถุประสงค์ของทาง DEXON ที่ทางทีมวิจัยทำงานอยู่มีอยู่ 2 ส่วน ส่วนแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรืออุปกรณ์ด้านไฮเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมใหม่ สำหรับเสิร์ฟลูกค้าทางด้านของการตรวจสอบ inspection ที่เป็นบริการภายในของเรานะคะ กับอีกหนึ่งวัตถุประสงค์ก็คือคิดค้นพัฒนานวัตกรรมใหม่ที่ได้รับการติดต่อจากองค์กรใหญ่ๆ ชั้นนำไม่ว่าจะภายในประเทศหรือต่างประเทศ ทาง DEXON ได้รับโอกาสเชิญให้เข้าร่วมโปรเจกต์งานวิจัยกับบริษัทน้ำมันชั้นนำที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เรื่องของการพัฒนา tool ขึ้นมาตัวหนึ่ง เราตั้งชื่อเขาว่า Hawk Hawk ที่แปลว่าเหยี่ยว โดยลักษณะของกลไกเป็นเรื่องของการพัฒนาอุปกรณ์ เพื่อใช้ในการตรวจสอบระบบท่อลำเลียงเช่นกัน แต่ความพิเศษของอุปกรณ์ชิ้นนี้เขาสามารถตรวจสอบรอย crack ค่ะรอยร้าวที่อยู่ในผิวท่อด้านในได้เล็กถึง 1 มิลลิเมตร Intelligent Picking ลักษณะของเขาคล้ายๆ robot DEXON มีทีมวิจัยนะคะในการสร้าง tool แล้วก็สามารถที่จะนำ tool ที่ได้ออกไปปฏิบัติการ Hydrogen Conversion ก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยพยายามที่จะเอาพลังงานเข้ามาทดแทนใช้ในอนาคต ถามว่า DEXON เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการคิดค้นพัฒนาตรงนี้ ในการลำเลียงก๊าซไฮโดรเจน เพื่อเอาไปใช้เป็นพลังงานทดแทนตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยคุณลำเลียงด้วยระบบอะไร คุณก็ยังต้องใช้ท่อในการลำเลียง ระบบการตรวจสอบท่อจะต้องเข้ามารองรับยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมเครื่องมือใหม่ เพื่อใช้ในการตรวจสอบระบบท่อในอนาคต คาร์บอนไดออกไซด์ capture มันก็จะเป็นระบบเรื่องของการดักจับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจากหลาย ๆ กระบวนการ อย่างเช่น การขุดเจาะน้ำมันใต้ทะเล คุณขุดเจาะขึ้นมา มันมาพร้อมกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กระบวนการนี้มันก็จะมีเรื่องของการพัฒนาวิธีการตรวจสอบท่อที่ดักจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เอากลับเข้าไปฝังลงอยู่ใต้ทะเลหรือใต้ดิน อันนี้ก็จะเป็นโครงการในอนาคตที่ทีมงานวิจัยของ DEXON กำลังเริ่มต้นวิจัย ซึ่งเทรนด์พวกนี้มาแน่นอน เราจะมีการวางโปรแกรมเลยว่าสมมติว่านี้เรารับเข้ามา 10 คนหรือ 20 คนก็แล้วแต่คุณจะต้องเข้าไปในคอร์สฝึกอบรม ฝึกอบรมเสร็จ test เสร็จ สอบผ่านคุณได้ certificate เนี่ย ขั้นตอนถัดไปคือส่งไป on the job training ที่หน้าไซต์งาน ฝึก skill จนกระทั่งมีความชำนาญ คุณถึงจะได้โอกาสในการที่จะออกไปปฏิบัติงานจริง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการฝึกฝนบุคลากรของเราเนี่ยคือหนึ่งในธุรกิจที่ทาง DEXON จะต้องปฏิบัติ ทางบริษัทลูกค้าก็จะมีการ Request ติดต่อเข้ามาเยอะ อยากให้ทาง DEXON เนี่ยจัดคอร์สฝึกอบรมให้ เพราะว่าด้วยความที่มันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้เฉพาะทาง เพื่อที่จะให้ทางกลุ่มของผู้ใช้งานเขาก็เข้าใจ แล้วก็มีความรู้ตามมาตรฐานสากลไปกับเราด้วย มันก็เลยเป็นที่มาของการจัดตั้งสถาบันฝึกอบรม ซึ่ง feedback การขอเข้าฝึกอบรมจากกลุ่มลูกค้าเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ ผลประกอบการณ ปีที่ผ่านมาค่อนข้างดีมาก คือณปัจจุบันน่ะธุรกิจที่ทาง DEXON สร้างตั้งแต่เรื่องของการฝึกอบรมบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ รวมถึงออกไปให้บริการกับลูกค้านะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งบริษัทก็คือเป็น DEXON Mechanical Solution ก็คือสามารถที่จะให้บริการเรื่องของการออกแบบติดตั้งอุปกรณ์ให้กับโรงงานอุตสาหกรรมได้ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่กระบวนการในระบบอุตสาหกรรมอะค่ะ ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเนี่ยอยู่ใน capability ที่ทาง DEXON เนี่ยสามารถเข้าไปให้บริการกลุ่มลูกค้าได้ สัดส่วนการเติบโตมุ่งเน้นต่างประเทศนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การเติบโตก็คือมีการวางอัตราส่วนการเติบโตเอาไว้ จุดที่เป็นจุดสร้างความสำเร็จให้กับทาง DEXON ประเด็นแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กร ให้ทุกคนมี can do attitude ทุกคนมีความคิดอยู่ในมุมมองเดียวกันว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น challenge ที่เกิดขึ้น DEXON ทำได้ พนักงานของเราทุกคนทำได้ จุดที่ 2 ที่จะเป็น key point ที่ทำให้รู้สึกว่ามันคือองค์ประกอบหลัก ที่ทำให้ DEXON ประสบความสำเร็จ เป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรอย่างไม่หยุดยั้ง การทุ่มงบประมาณในเรื่องของการฝึกอบรม ให้บุคลากรของเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่สูง พร้อมที่จะตอบสนองลูกค้าได้ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเรื่องของการให้แนวทางการทำธุรกิจ มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรม แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ อันนี้คือ key point ที่ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตได้อย่างยั่งยืน เราเป็นบริษัทเล็กๆอะค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง ในประเทศไทย แต่เราสามารถปั้นวิศวกรชาวไทย ออกไปปฏิบัติงานได้ทั่วโลก เพราะว่าเราต้องการให้บุคลากรชาวไทยของเราเนี่ย มีความรู้ความสามารถเทียบเท่าสากล ไม่น้อยกว่าชาติใดในโลก อันนี้คือเป้าหมายหลักของ DEXON